เฮงเก่งมากปะกลับบ้านเราปะ กินข้าวปะ ไปครับพี่น้อง ผลยำแห้งๆนะครับ เดี๋ยวจะพาเป็นบัตร เฮงๆโกลเด้นน้อยลูกอีสานครับพี่น้อง นี่ครับบ่ธรรมดาครับเพิ่น มักหาอยู่หากินครับ พอเฮาหิวข้าวนะพ่อ ไปพ่อเร็วๆหิวข้าวนะพ่อไป หิวข้าวนะพ่อเมื่อยแห้งอยากกินน้ำแห้ง ย่างเร็วๆตลอดพอย่างเร็วพอ ไปย่างน้ำหนาไปเลยไป เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปสรุปผลนะครับพี่น้องผลงานของเฮงๆหมานบ่หมานครับผม แบตกับสิเบิดพอแบตพี่น้องบางส่วนบางตอนก็ได้ทายด้วยครับ อ๋อฝาน้ำมาสู กูหิวแห้งแล้วไป ไปสิหรอปะ เดี๋ยวพาพี่พาน้องไปสรุปแต้มครับ อย่ากวนกูเด้อสูกูเมื่อยกูเมื่อยสูกูเมื่อยอย่ากวนกูเด้อ กูมาแต่หากินเด้อหมดสูบ่ได้เบียร์คือกูเด้อ ไงอย่าวนไงอย่าวน เฮงลงผู้เดียว อย่าวนไงเฮงมาแต่หากินตัวเฮงเก่งบ่ เอ้ยต้นทองอย่าลงไป อย่ากวน พอมันกวนเฮาพอมันกวนเฮากินน้ำมันกวนเฮาพอ เออให้เขาลงน้ำแน่เขาลงน้ำแน่ล่ะบ่เอาของเฮงคนเดียวเนี่ย เฮงเมื่อยเฮงมาแต่หากิน ไปพอให้สรุปยอดไป มากินน้ำแล้วนะมาผมมื้อนี้ครับ เฮงเฮงโกลเด้นน้อยลูกอีสานครับผมมื้อนี้ นำทีมครับผม ก็จะมีต้นทองครับผมดูต้นทองก็จะมีผ้าด้วยครับผมท่านโกลเด้นนะครับผม โกลเด้นสิพาผมมา <laughs> ไต่เขียดครับผม เฮงเฮงหน่อยเพิ่นสิพามาไต่เขียดครับผมเขียดอีโม่ครับผม ไปครับพี่น้องความสามารถพิเศษของเพิ่น ไปเฮงๆอันนี้บ่แม่นเสียงเมื่อยเด้อพี่น้องเสียงของการดีใจที่ได้ย่างออกจากบ้านมาหาอยู่หากินครับผม หลายคนอาจสิคิดว่าเป็นเสียงเมื่อยของเพิ่นบ่แม่นครับ เพิ่นสิหาเลาะลมกินครับพี่น้อง อันนี้บ่แม่นเสียงเพิ่นเมื่อยนะครับพี่น้องเพิ่นดีใจครับ เห็นแล้ว เห็นมา นี่ครับตัวแรกแหกหมันนะพี่น้อง เขียดอีโม่ครับ โอ้ยอึงพี่น้องตัวนี้อึงครับอึงบ่เอาครับ สนุกไหม โอเค ดีใจครับดีใจที่ได้ออกมาหาอยู่หากินครับพี่น้อง ฝากเฮงๆโกเด็ดหน่อยลูกอีสานไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ หมาฝรั่งมาหากิน เอาไปไหนละ ไปไหน โอเค ดมมึงกินนะดมมึงกิน ดมกินดมกินโอ้เห็นแล้วพี่น้อง เฮงมาเฮงมา เฮงมา เจอแล้วหนึ่งตัว นี่พี่น้อง เขียดอีหมูครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับปึ๊บโอ้เก่งมากเลย เก่งมากเก่งมากขอของนะครับ หย่องเพื่อนเนี่ยตัวพี่น้อง เจอไหม พอเจอบลูกปะมา มาเจอแล้วเจอแล้ว มาเร็ว บอกแล้วครับพี่น้อง นี่ไงนี่ไงนี่ กิน นี่พี่น้อง <laughs> ไป มาครับ เจอแล้วเฮงเจอแล้ว มาเลยเฮงเฮง พอแล้วครับพี่น้อง เจอแล้วเจอแล้ว นี่ไง พี่น้องอีหมูแม่ไข่ครับนี่ครับ นี่ครับปึ๊บนี่ไง นี่ไงเก่งมากปะ ตัวนี้แม่ไข่ด้วยครับนี่ นี่ครับพี่น้อง ตบใหญ่เลยครับนี่โอ้ย เขียดอีหมูครับเฮงๆเลาะอยู่พุ่นครับพี่น้อง ดมกินอย่างเดียวได้เฮงๆนี่ อยู่กับ คนการเลี้ยงดูนะพี่น้องเนาะเฮาพาเพิ่นลำบากเพิ่นก็สิลำบากนำเฮานะครับ เจอไหมเฮง เจอไหมครับ ไม่เจอเหรอ ไป หาจะข้าวนอนหรอขึ้นมากินข้าวนะลูกเนาะโอเคไป ไปมาเจออีกแล้วปะ พอแล้วพี่น้อง มันล่มนะครับเขียดบ่ค่อยขึ้นครับ ครับเฮงมา นี่ครับพี่น้อง แม่ไข่กันนะครับนี่ปืดอีครับอู้เหนียว นี่พ่อเจออีกแล้ว ไป น้องสิพาพี่น้องสรุปแต้มที่เฮงๆไปไต่เขียดมากครับผม นี่ครับ เก่งไหมครับเฮงๆโกเด็ดหน่อยดูอีสานของเฮา ไปไสไปกันครับผมแม่นแถมหากินแห้งมาครับ พอได้ปิ่งนะครับเนาะ พอได้ปิ่งสู้เพิ่นกินครับผม นี่ครับพี่น้อง นี่ครับไต่เขียดข้าวเดียวครับ ทำยางออกกำลังกายน้ำพี่น้อง นี่ครับ หมานบ่ครับพี่น้อง นี่ครับ เขียด จำครับพอได้กินนะครับพี่น้อง เขียดอีหมูครับผมเขียดแม่ไข่น้ำตัวหน่อยน้ำผสมกันครับ พอได้แกงพอได้ออมพอได้ปิ้งให้เพิ่นกินน้ำกันครับผมคนก็กินน้ำหมาก็กินน้ำครับผมนี่ครับ รางวัลของโกเด่นลูกอีสานครับผมเฮงๆหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ฝากพี่ฝากน้องน้ำเลยครับเด้อเป็นกำลังใจให้เฮงๆน้ำครับผม สำหรับเหนียวกล่าวคำว่าฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับผม